ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการทีวีสกลเดชวาไรตี้นะครับเวลาดีๆมีประโยชน์ให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดป่าดงหนองตาลนะครับอำเภอกุดสะนะครับอำเภอเมือง ตำบลกุดสะนะครับอำเภอเมืองจังหวัด อุดรนะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับเช่นวัดนี้จะมีงานบุญใหญ่นะครับเดี๋ยวไปกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างก่อนอื่นที่จะไปกราบพระเดชคุณหลวงพ่อว่าภายในวัดพบกับทีมงานทั้งสองสามคนนะครับที่มาด้วยกันนะครับมาร่วมบุญกันวันนี้นะครับเอาละครับขอเชิญนะครับอ่าสวัสดีน้องหลอสวัสดีน้องกิฟต์สวัสดีน้องชัยโอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเอ่อหลอวาไรตี้ครับผม
ครับผม ครับผม
ดิฉันจิ๊บวาไรตี้ค่ะ
ครับ
ผมชัยวาไรตี้ครับ
ครับวันนี้เรามาร่วมบุญกันทั้งหมดเลยนะสามสี่คนนะครับมาร่วมบุญโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาเดี๋ยวไปฟังโอวาทว่าภายในวัดวาเราจะมีอะไรกันบ้างนะ
ร่มเย็นขนาดไหน
ใช่
และได้ข่าว ยี่สิบห้า ตุลามีการวางศิลาฤกษ์ด้วย
ใช่ใช่
และภายในวัดกว้างหรือเปล่า เราเข้าไปดูกัน
ใช่ใช่เอาละครับเดี๋ยวกามผมไปนะกับน้องหลอปัดตอกนะครับไปข้างในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับขอเชิญนะครับ
เชิญครับ
อาตมาภาพพระอธิการพิษณุสันตมโน เจ้าวาดวัดนนตุมสลารามหรือวัดป่าดงหนองตาล บ้านขมิ้นตำบลกุสะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ตอนนี้ เราได้ ริเริ่ม ก่อสร้างเจดีย์ศรีเวียงตาล เป็นเจดีย์ ที่ เรามีพระบรมสารีริกธาตุ ได้รับประทาน จากสมเด็จพระสังฆราชสกล มหาสังฆปรินายก องค์ที่สิบเก้า วัดบวรนิเวศ ยังไม่มีสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอันสมควร ตอนนี้เราอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไว้ที่โบสถ์ หรืออุโบสถวัดนนตุมสลารามหรือวัดป่าดงหนองตาล เราจึงได้เริ่มก่อสร้าง เจดีย์ขึ้นเพื่อที่จะบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ เพื่อที่จะเป็นที่สักการะและที่สมควรแก่ พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาภาพจึงขอเชิญชวนบอกบุญท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ให้มาร่วมกันวางศิลาฤกษ์ ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันวางศิลาฤกษ์ และก็ ขอแนะนำสถานที่ในการเดินทางก็คือ วัดป่าดงหนองตาลก็อยู่บ้านขมิ้นตำบลกุสะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ก็สามารถ เดินทาง มาเส้น ถนนอุดรหนองคาย ยูเทิร์น เข้ามาข้าง ตลาดแม่ยุพินจะมีทางแยกบ้านโนนยาง เข้ามาถึงหมู่บ้านบ้านขมิ้น จากหมู่บ้านบ้านขมิ้น ถึงวัดป่าดงหนองตาลก็ห้ากิโลเมตร จึงขอบอกบุญญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้ใจบุญ บุญ บุญใดที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่มีจิตอันเป็นกุศลแล้ว ที่จะได้มาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ ก็ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะ ภระปฏิภาณธนสารสมบัติ กายอย่าให้มีพิษชีวิตอย่าให้อาภัพ ทรัพย์อย่าให้มีอุปสรรคความรักอย่าให้ตกต่ำ ธรรมอย่าให้เศร้าหมองมีจิตใจสว่างมีจิตใจสะอาด มีจิตใจสว่างมีจิตใจสงบโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ